ทำงานบ้านทำกับข้าวไปวัด สาวไทบ้านโคก เอาเอา ทัน ทันไลฟ์สดอยู่
มานั่งบ่จี
พ่อพ่อเจ้าอย่าพ่อว่าไปกันแล้วนี่
หาหมูนาวให้แม่กว่า มะเขือเทศนำ
อืม โอ้เพิ่นซัก ผ้าใส่เครื่องอยู่ แห่ใส่นคร
อันอันกำลังไลฟ์สดนะจ๊ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องไข่ตุ๋นอีกแล้วนะคะ ยามเย็นวันนี้สามสาวก็ถือโอกาสไลฟ์สดตอนเย็นเลย สวัสดีค่ะป้าแจ๋วนะคะ สวัสดีป้าแจ๋วแล้วก็ เอฟ ซี ป้าตู่นะคะ ที่มาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ วันนี้
ยายตีมีอย่างเนาะ
มาตั้งแต่ตอนอะไรห้าโมงครึ่งนะวันนี้
ยายตียายตี
<laughs> อะไรนะ
ยายตียายตี
เพื่อนยังเข้ามาน้อยเนาะ ดูน้องไข่ตุ๋นไปก่อนนะคะ อ่า วันนี้เอาตะวันหน่อย นะ ตอนนี้มาคุยกับน้องไข่ตุ๋นก่อนนะคะ แล้วค่อย วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็วันพระอีกเนาะ วันนี้แล้วก็เราเราวันนี้ก็จะมีการ ไลฟ์สดการจัดพานด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาคุยกับน้องไข่ตุ๋นก่อนนะคะ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นก่อนค่ะ เอาจะจะโชว์ปิ้นเผาให้ดูเลยบ่ลูก ขอบคุณห้าล้านดวงใจนะคะ ที่มาทักทายให้กำลังใจกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สบายดีกันทุกคนเนาะ ฝน ฝนตกแล้วก็อากาศเย็นนะคะ ฝนตกที่อื่นนะคะ ตอนนี้ยังไม่มาตกที่โคกศรีเลย ขอบคุณป้าแจ๋ว เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ป้าตู่แล้วก็ กำลังใจที่มา ทักทายให้กำลังใจกันนะคะ เย็นๆแบบนี้เนาะอากาศเย็นสบายนะคะฝนตกที่อื่นแต่ยังไม่ตกที่โคกศรีนะคะ ส่วนมากจะตกตอนกลางคืนนะคะที่ ที่บ้านสามสาวนี่จะตกตอนกลางคืนนะคะกลางวันนี้จะไม่ตกนะคะ ก็ทำให้สะดวกสบายในการเดินทางเนาะขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะคะ สิบล้านดวงใจที่แวะทักทายมาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะเย็นๆแบบนี้ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นวันนี้เรา มาจากบ้านสวนเร็วหน่อยนะคะ ว่างก็เลยถือโอกาส
สิบโมงกะ โอ้ตาปันกะ
อะไรนะ ยาย ยายหมายกาฬสินธุ์สวัสดีค่ะยายหมายกาฬสินธุ์นะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ยายหมายกาฬสินธุ์ ท่าน
ไม่รู้จัก
อ๋อเอาหลัง <laughs> ยายหมายกาฬสินธุ์นะคะขอบคุณมากนะคะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจค่ะ
ไอ้ตุนไอ้ตุนทำอะไร
อืมขอบคุณมากนะคะที่มาดู ช่องสามสาวเนาะ อืม คุณจะไม่แน่ใจ
โอ้จ้าพี่เกีย
ขอบคุณมากนะคะ ที่มาทักทายให้กำลังใจกันค่ะ
เอาแล้วทางนอก
สิบล้านดวงใจนะคะน้องไข่ตุ๋นนะคะมาดูน้องไข่ตุ๋นนะ ข้างบ้านก็เลี้ยงสุนัขนะคะก็เลยได้ยินเสียงเห่าของสุนัขข้างบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นขอบคุณมากนะคะทุกคนที่มาให้กำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
มันก็ชอบใช่เขาพูดกันพูดกันแล้ว
สิบสี่ล้านดวงใจขอบคุณมากค่ะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ
ไม่ได้มีปัญหาได้แถวเฮาน่ะ
ทาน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 ครับ
ถ้าเราไม่มีปัญหานะคะ ใจก็ว่ามีฟังเออ ไม่ค่ะ เออจะได้สบาย
สวัสดีค่ะอะไรนะคุณศรี คุณศรีพลอย เอฟ ซี เบญจมาศ สวัสดีค่ะทุกคน รอบห้องด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณศรีพลอยนะคะ เอฟ ซี คุณเบญจมาศนะคะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะขอบคุณมากค่ะ
เออยายตาย
สวัสดีทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะนี่มันคือมาชัดเลย
สวัสดีทุกคนนะคะ
ได้เลยคิดว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
เอาบนมาอม
ขอบคุณสิบสองล้านดวงใจนะคะ
เขาก็เอาหัวตรงนี้ใช่
อ้าวเดี๋ยวนะ เอาเอานี้ออกให้ไข่ตุ๋น ส่วนมากไข่ตุ๋นอยากจะมาโดดนอนตรงนี้นะตุ๋นเนาะ
มะนาวไม่มีครับ
เคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ เอาไปไหนลูกไปไหน ตุ๋นตุ๋นนี่ตุ๋นตุ๋นนี่
มะนาวที่ซื้อหมดแล้ว
ตุ๋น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  โอ้ตุ๋นตุ๋นตุ๋น
เดี๋ยวเจ๊มะนาวหมดแล้วบอก
โอ้โหน้ำ ไม่ได้ถือมา
มีมะนาวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ <laughs> อ่ะนอนเนี่ย
เดี๋ยวไม่กล้า
อยากจะหนีไปแล้วนี่วันนี้เนี่ยอย่าห้ามหนีห้ามหนี อ่าเดี๋ยวเพื่อนก็ไปหมดหรอกขอบคุณมากนะคะสิบแปดล้านดวงใจ เวลาเรามาถ่ายภาพก็อย่างนี้แหละ กดสามให้แล้วจ้าสวัสดีค่ะคุณป้าแจ๋วก็สวัสดีอ๋อ
โอ้ครับ
คุณ คุณศรีพลอยสวัสดีนะคะสวัสดีป้าแจ๋วนะคะ ป้าแจ๋วไปไหนแล้วเนาะป้าแจ๋วเนี่ย
ส้มบ่มี ไม่ได้ ห้างของข้างเดียว
ทักทายกันนะคะให้กำลังใจกันเนาะ ช่วงเวลานี้นะคะคุณป้าแจ๋วก็สวัสดีคุณศรีเพนนะคะ มดแดง <laughs> บ้านเศษอาหารเยอะก็เลยทำให้มีมดแดง มาเยอะตอนนี้ก็มาให้กำลังใจกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ อ่าน้องไข่ตุ๋นอย่าหนีไปไหนนะอยู่บนเก้าอี้นี้นะ ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี นะลูกนะ อ่าช่วยกันช่วยกัน สวัสดีค่ะสิบสามล้านดวงใจนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เป็นไงเนาะที่อื่นฝนตกไหมคะตรงนี้ยังไม่ตกเลยร้อนมากเลยตอนนี้ แต่บริเวณรอบๆนี้โอ้เสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าร้องฝนตก ฝนตกหนักเนาะ สวัสดีสิบแปดล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะไข่ตุ๋นตุ๋นตุ๋นอิ๊บแหมรู้จักชื่อตัวเองใช้ได้ลูก ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สิบหกล้านดวงใจขอบคุณมากค่ะ อากาศร้อนๆไร้สักเล็กน้อยก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปดู สามสาวก็ เดี๋ยวช่วงประมาณสัก ทุ่มครึ่งทุ่มหนึ่งนะก็จะไลฟ์ทำพานนะคะทำพาน ทำพาน ไปบูชาพระเนาะพรุ่งนี้วันพระนะคะ พรุ่งนี้วันพระขึ้น ขึ้นหรือแรม พรุ่งนี้ก็คือวันที่ วันที่หก วันที่เจ็ด แรมสิบสี่ค่ำเดือนห้านะคะ แรมสิบสี่ค่ำเดือนห้า ยังข้างแรมอยู่นะคะแรมสิบสี่ค่ำเดือนห้านะคะ วันพระ ข้างแรม สวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่ กดไลค์มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะมาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ เป็นไงเนาะแต่ละคน
นั่นแหละแกบัตรประชาชนอยู่โรงพยาบาลแกมือ ไม่มีปัญหา ไม่ได้บัตร
จักมันเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ช่วงเวลานี้เนาะแต่ละคนก็บ้านสามสาวก็อีกคนก็ทำเตรียมกับข้าวอยู่นะคะ ก็เลยอาจจะเสียงดังนะข้างๆเสียงดัง นิดหนึ่งไข่ตุ๋นก็มาหลบมาหลบอยู่ที่เก้าอี้นั่งเล่นอยู่นะครับ เป็นไงเนาะเพื่อนๆ
เอาแล้วไหม โอ้
ตุนตุนครับ
แก้วทำไมมันเยอะไม่ยังดอกไม้มาเทดอกไม้ไหม
ตุน ตุนครับ กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับไข่ตุ๋นครับ หันหลังให้เลยนะคะหันหลังให้ เพื่อนๆเลี้ยงแมวเหมือนกันไหมคะ อากาศเป็นยังไงเนาะ ที่อื่นหันหลังให้เรา หันหลังคุยกันนะคะไข่ตุ๋นบอกว่าหันหลังคุยกัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาแวะมาทักทายเนาะ ทั้งที่ รู้จักแล้วก็ไม่ได้รู้จักก็ขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สิบห้าล้านดวงใจ ขอบคุณมากครับ ระวังตกเก้าอี้เด้อตุนเด้อ ยิ่งกลมๆอยู่ <laughs> ยิ่งตัวกลมๆอ้วนๆอยู่ระวังตกเก้าอี้นะคะ ไข่ตุนนะ อ่า ทำความสะอาดร่างกายนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟซี
ออกไปได้อีกเลยเธอ
ประตูที่ส่งหัวใจมารัวๆให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เพราะว่ากูมันบ่มีของกินเนาะพวกกินข้าวมันเต็มอยู่เปิดฟัง
ดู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  ขอบคุณสิบแปดล้านดวงใจค่ะ ช่วงเย็นๆก็จะคลุกคลักนิดหนึ่งเนาะ ทานข้าวเย็นหรือยังเนาะแต่ละที่ ทานข้าวกันหรือยังจ๊ะ บางคนนี่ก็ทานแต่วันเนาะ ตั้งแต่ตอนไม่ให้เกินสี่โมงเนาะ บางคนก็ควบคุมอา ควบคุมอาหารเนาะ ควบคุมน้ำหนัก ก็อาจจะทานแต่วันหน่อยนะคะ อะไรครับ เมื่อกี้อะไรครับ ขอบคุณมากนะครับ
อันข้าวต้มแพ้ไว้อันนี้คือ ฮะ ใครไอ้ไหนข้าวต้มเนี่ยฮะ
ไม่รู้ครับ ขอบคุณ สิบสี่ ล้านดวงใจครับ
พอมากินข้าว
ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ตอนนี้สามสาวก็เตรียมกับข้าวให้คุณตานะคะ คุณตา เนาะ ตอนเย็น เมนูวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างคะเมนูวันนี้ ให้ไปดูได้ไหมนี่
มาเลย
เดี๋ยวนะ จะให้ดูเมนูวันนี้นะ เมนูของสามสาววันนี้นะคะ จะให้ดูเด้อ อ่า เพื่อนหายไปหมดเลย ว่าจะให้ดูเมนูเหลือสี่คน เมื่อกี้สิบกว่าคน เมน
เออู คือคักแท้สุด
ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ตำแตงนะคะ
ชิ้น สุดยอด
ทานขับข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยก็ที่หม้อก็มีเด้อข้าวนะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
เดี๋ยวเอาจานมาให้หน่อยท่าน จะได้สะดวกในการรับประทาน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ ตำหมักแตงแซ่บแซ่บจากฝีมือสามสาวนะคะ พี่คนโตนะคะ อร่อยอร่อย มาชิมลองเบิ่งเด้อ ไผ่เบิ่งยังไม่เคยมากิน
เขากินหรือเปล่านี่ ลูก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อ่า
ไม่เข้ากันนี่
ไม่ไม่ข้าวไม่ได้เสียหรอกค่ะ เอาออกมาแบ่งกันหน่อยข้าวนะ
นะ
แต่พวกนี้ก็มุ่งเขา
ไปไป
เดี๋ยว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  ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กันนะคะ ทานข้าวเห็นเมนูแล้วเนาะ น่าอร่อยมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ และตอนนี้ก็มาดูน้องไข่ตุ๋นต่อนะคะ อ่า มาพักกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี ป้าตู่ ป้าแจ๋ว คุณศรีพลอย คุณสมหมาย ที่มาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ สามสาวก็ ขอ ขอหยุดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันนะคะ เดี๋ยวจะจัดพานก็มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ